ก่อนที่จะ เริ่มเล่นคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะพูดย้ำเตือน สักนิดหนึ่งนะครับ การที่ผมเอาคลิปนี้มาเปิดให้คนดูได้เห็นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าผมจะบอกว่า คนกลุ่มนี้เป็นแบบนี้ทุกคน นะครับ ผมไม่ได้ต้องการจะเหมารวม ผมไม่ได้ต้องการจะสร้างความเกลียดชังอะไรใด ๆ นะครับ จุดประสงค์ที่ผมเอาคลิปนี้มาเปิดเนี่ยก็คืออยากจะให้เข้าใจว่าในสังคมของเราเนี่ยมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเสพสื่อออนไลน์เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีเขาไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้ครับ อาจจะเพราะอัลกอริทึมของเขาไม่เคยส่งฟีดอะไรพวกนี้ขึ้นมาให้คุณได้เห็นนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าสมมุติคุณไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วคุณสงสัยเวลาแบบได้ยินใครพูดถึงเรื่องแนวๆเนี้ยว่าแบบเฮ้ยมันจริงๆเหรอวะในในสังคมมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆเหรอ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะเป็นหลักฐานแล้วกันครับว่า เออในสังคมมันมีคนแบบนี้อยู่จริงนะ ซึ่งอะอย่างที่คุณเห็นนะครับ บางคนอาจจะเดาไม่ได้ แต่บางคนเห็นก็รู้เลยว่า บุคคลในภาพ ไม่ใช่ผู้หญิง แต่กำเนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูคร่าวๆกันว่าเรื่องราวในคลิปนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะไม่แปลแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นคำพูดที่พูดกันไปพูดกันมาระหว่างคนสองคนที่มีปัญหากันเล็กน้อย อันนั้นไม่ใช่ใจความสำคัญในคลิปครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการมานั่งถกเถียงอะไรกันที่จะต้องมานั่งแปลว่าเขาพูดอะไรกัน แต่ให้ลองดูท่าทางในคลิปแล้วกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Ran into me because you're a transphobe and you're having a bad life.
I have trans friends.
So why did you walk into me like that?
You're looking for problems and you're purposely antagonizing me.
Am I? Am I?
So I'm gonna give you a minute and then I'm gonna call the cops. Because you're you was going in that direction and now you're following me to this location
Because you, you walked into me, you antagonized me, and you're you're a black woman calling a cops on a trans woman, and I just want you to think.
and I'm gonna stand here for one minute. I okay, what's your name? What's your name? What's your name?
I want
คนถ่ายคลิปเป็นผู้หญิงผิวดำนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นก็คือสองคนนี้เดินอยู่บนถนนแล้วก็ชนกัน แล้วก็มีปากเสียงกันนะครับ แล้วผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปก็ดูเหมือนจะกังวลว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เถียงกันว่าใครเป็นคนผิดที่แบบเดินชนกันบนถนน
you to think about that.
Okay, I I
You're a black woman calling the cops on a trans woman,
go ahead. Go continue to walk.
and I want you to think about that.
We're at thirty-seven seconds.
And I, I'm gonna pray
ซึ่งปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วต่างคนต่างไปมันก็จบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเริ่มมีปากเสียงกันแล้วคนถ่ายคลิปนะครับ ผู้หญิงผิวดำคนนี้ก็บอกว่าเอ่อถ้าคุณยังไม่หยุดคุกคามฉันฉันจะโทรเรียกตำรวจแล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณโทรเรียกตำรวจเนี่ยคุณเป็นคนเหยียดเพศนี่ คุณเป็นผู้หญิงผิวดำนะแต่คุณโทรเรียกตำรวจใส่ฉันที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศแบบนี้มันเหยียดเพศ
for you
I'm going to hang
because I pray.
I'm going to stop recording at one minute and I'm going to call the cops if you're still in my area.
I pray.
I haven't offended you in any way
You hit me on the sidewalk with your body.
and you're following me.
You hit me.
It
เนี่ยเราก็เริ่มเถียงกันนะครับ เขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณน่ะเดินมาชนฉันนะ คุณเดินมาชนฉันน่ะบนทางเดินทำแบบนั้นได้ยังไง
Honey, what?
It's not honey anymore, bitch.
Okay.
It's not honey.
Oh.
แล้วผู้หญิงเจ้าของคลิปก็บอกว่า honey ก็คือแบบเอ้ยที่รักคะใจเย็นๆนะ แล้วเอออย่างที่เห็นครับเขาก็ถอดวิกออกแล้วก็แบบกูไม่ใช่ที่รักมึงแล้ว
It's not honey, bitch.
All right. We're just gonna patiently w- wait for the cops.
Yes, we are.
This is getting,
You're a hypocrite, you're a liberal hypocrite, and you're a
it's getting a little bit more aggressive.
bitch. Yeah, I am aggressive. I have P T S D, bitch.
You,
You f***ed the wrong tranny today, bitch.
okay, I apologize. I apologize. I'm sorry.
That's what you should be doing. You should be deleting that fucking video.
I, I will not, because I feel, I feel,
I have a lawyer. I have two and three lawyers, honey.
okay.
I will sue your pants off.
I'm not gonna speak anymore, okay?
I will sue your pants off.
I'm not speaking anymore.
Good. I risk my life every day getting ready in the morning, and you have the, the temerity to hit me with your body.
I don't know if you guys noticed, but my hands are shaking because I have anxiety currently because of this individual is not leaving me alone.
You need to go. You need therapy. And you know what? You'd be better off in the hood, because the hood people, they know how to act.
Okay, it sounds...
They know how we treat each other. You went, you went to Bard, you have a master's, you have an M B A, and you work with a lot of bunch of white bitches up in some fucking thing.
I am currently starting to shake more because this individual would not leave me alone.
Fuck you! I have P T S D from being assaulted by people like you. And by that I mean insecure assholes. I'm not a racist, in case that's where you're gonna, you're gonna, oh, racist trans woman attacks me on sidewalk. You assaulted me on the sidewalk, and then you call the cops on me.
I think I see lights coming down.
Good.
คือมันไม่มีคลิปก่อนหน้าว่าไอ้ที่เดินชนกันเนี่ยมันมันเดินชนกันรุนแรงมากแค่ไหนแต่ว่าในคลิปอะคือเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วเขาบอกว่า you assaulted me assault เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยอะมันมันเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงนะคือ assault เนี่ยเหมือนแปลเป็นภาษาไทยอารมณ์ประมาณว่าคุณทำร้ายร่างกายฉันทั้งที่มันเป็นการเดินชนกันบนเนอบนทางเดินนะครับ
It's taking so long. I looked better than you, and you couldn't handle it because you have internalized misogyny, internalized femmephobia, internalized homophobia. You're an angry young lady. You're an angry young woman, and I, I, I really wish we could be friends. But that does not give you the right to hit me on the sidewalk, which is what she did. You assaulted me, ma'am. Yeah, please.
ตำรวจมาเลย
I'm really looking forward to seeing this performance. A masterclass in victimhood. And well, well, hi.
คือ <sighs> อย่างที่เห็นคลิปมันเริ่มมาก็คือเขาเริ่มมีปากเสียงกันแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไอ้ที่เขาเดินชนกันข้างถนนเนี่ยมันมันมันเดินชนกันในระดับไหนที่แบบว่ามันทำให้มันเดือดขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็เออ <laughs> คือในชีวิตเนี่ยผมผมก็เดินชนคนอื่น หรือคนอื่นก็เดินมาชนผมมาเยอะนะ แต่แบบว่าเดินชนก็หันไปแบบเอ้ยขอโทษครับแล้วมันก็มันก็เดินผ่านไป แต่ว่าเออ <laughs> สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เนี่ยแหละครับบางทีอ่ะถ้าสมมุติว่ามีใครมาเล่าเรื่องแนวๆนี้ให้คุณฟังโดยที่แบบว่าเขาไม่มีหลักฐานมาเสนอ คือสิ่งที่คุณคิดในหัวเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเออ ไอ้คนแบบนี้มันมีอยู่จริงในสังคมเราด้วยเหรอวะเนี่ยคนคนหลอนๆแบบเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือพอถ่ายเป็นคลิปมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้นี่คือเขาการแสดงเขาแบบว่าจัดฉากหรืออะไรนะแต่แบบ เออมัน <laughs> คลิปแนวๆนี้มัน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 ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่นำมาเสนอนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกแหละครับ จริง ๆ แล้วอะต่างฝ่ายต่างเดินไปจากกันมันก็ทุกอย่างมันก็จบคือทั้งสองคนก็ดำเนินชีวิตต่อ นะครับ แต่กลายเป็นว่าพอเริ่มมีปากเสียงเนี่ยก็เริ่มหยิบยกประเด็นเหยียดเพศ เริ่มหยิบยกประเด็นเหยียดเชื้อชาติมา เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็เป็นคนผิวสี อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคนข้ามเพศนะครับ แล้วก็ลุกลามใหญ่โต ดูทรงเกือบจะมีทำร้ายร่างกายกันด้วยนะ คือผมว่าในมุมของเอ่อผู้หญิงผิวสีที่เขา ถ่ายคลิปอะเขาก็คงจะกลัวอยู่เหมือนกันนะ ก็คือแบบอยู่ๆอีกฝั่งต้องถอดวิกมาแล้วก็แบบเหมือนเดินเข้ามาจะหาเรื่องอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณอย่าลืมนะครับ คือคือคุณต้องคุณต้องนึกถึงความเป็นจริงอะครับ ต่อให้คุณจะระบุเพศว่าตัวเองเป็นเพศอะไรก็ตาม แต่แบบ คุณถอดวิกแล้วเดินเดินเข้ามาแล้วแบบตัวคุณเป็นผู้ชายครับ ยังไงยังไงมันก็คือผู้ชายคุณนึกออกปะ คุณจะมาอ้างว่าเอ้ยฉันเป็นหญิงข้ามเพศฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นนู่นฉันนี่เป็นนี่แล้วคุณสาวหมัดเข้าหน้าอีกฝั่งอะยังไงอีกฝั่งเขาไม่มีทางสู้คุณได้ <laughs> ด้วยร่างกายของผู้ชายสู้กับเอ่อร่างกายของผู้หญิงอะ มันก็ นั่นแหละนะ โอ้เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เอ่อ ถือว่า ดูแล้วก็รู้สึก รู้สึกแปลกอยู่เหมือนกัน เหมือนว่าตอนที่ตัวเองอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณห้ามมาเรียกฉันว่าเป็นผู้ชาย คุณห้ามมาเรียกฉันว่าเป็นกระเทย คุณห้ามมาเรียกฉันว่าเป็นตุ๊ดอะไรทั้งสิ้นนะฉันคือหญิงข้ามเพศ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์มันคุกรุ่นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วการแบบว่าแปลงร่างเป็นผู้ชายมันได้เปรียบกว่าก็คือถอดวิกโลโก้เดินใส่ทันที คือบางทีมันก็เป็นการกระทำของเอ่อคนที่เรียกว่าเป็น hypocrite นะฮะ หรือว่าอืมเป็นพวก เรียกว่ายังไงอะภาษาไทยเขาว่า hypocrite นี่เขาใช้คำว่าอะไรแล้วนะ พวกแบบว่ากลับกรอกอะครับ <laughs> แปลงร่างได้ก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในสังคมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ในสังคมของเรานะ เป็นสังคมของเออ อันนี้ผมเดาน่าจะเป็นที่อเมริกาแหละ แต่ผมว่าในไทยมันก็น่าจะมีแบบนี้บ้างเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเป็นคลิปที่ไวรัลออกมา